อันนี้บางคนก็ว่าต้นบักถั่วดินเด้อันนี้บ่แม่นเด้บ่แม่นต้นบักถั่วดินเด้ บ่แม่นต้นบักถั่วดิน ภาษาอีสานเขาเอิ้นต้นบักกะหิงหมาว่าท่านว่าผู้เฒ่าเอิ้นพาเอิ้นต้นบักหิงหมา หรือก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นยาล้างจืด เป็นต้นล้างจืดชนิดหนึ่งเลย เพราะว่ามันมีดอก ต้นล้างจืดเห็นผู้เฒ่าเขาว่าถอนพิษไข้ได้ สมัยโบราณนี่ เขาเจ้าใส่ล้างจืดตัวนี้แหละต้ม ถอนพิษไข้แก้ฮ้อนในถอนพิษไข้ได้ ภาษาอีสานในต้นบักกะหิงหมา มึงว่าภาคอื่นเขาเจ้าเอิ้นหยังเนาะนี่ ลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งเด้อครับเพราะว่าต้น ลางจืดภาษาไทยก็ว่าลางจืด เป็นพืชชนิดหนึ่งที่เรียกของลางจืด ขึ้นอยู่ตามท้องไร่ท้องนาภาษาเรียกว่าต้นบัก กระดิ่งหมา หน่วยมันไงแล้วแห่งหน่วยมันนี่ท่อประมาณนี้แหละน้อยกว่านี้น้อยนึงท่อนี่ก้อยเขาน้อยนึงนี่ยาวเลี้ยวยาวแบบนี้แหละ เปลือกมันที่แข็งแห้งแล้วมันแก่แห้งแล้วเปลือกมันแข็ง สั่นเป็นกระดิ่งมันจะดังแจ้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 งข้างใน ผู้เฒ่าก็เลยพาเอิ้นต้นบักกระดิ่งหมา นี่ต้นอ่อนมัน เอื้อนต้นบักถั่วดินเนี่ยหน่อยๆมาบ่แม่น อันนี้ก็ต้นหนึ่งเอื้อนก็ต้นผักเสียนตีนผีนี่แหละแต่บ่แม่น บ่แม่นเด้ บางคนอาจจะเข้าใจผิด นี่ ต้นบักกะหิงหมา นี่หรือต้นย่างจืด ตะกี้ทำไมนี่ต้นแถวนี้มันขึ้นหลายเด้ขึ้นตามน้ำโคกน้ำหน้าโคกหน้าหยัง ถือว่ามันขึ้นหลายขนาดเลย ต้นมะกะดิ่งหมาแต่ว่าทางอื่นเขาเจ้าเจือนหยังบ่ฮู้นะครับลองภาคอีสานบางที่บางภาคบางพื้นท้องถิ่นอาจจะเอิ้นบ่คือกัน ลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งเด้อครับ ตัวนี้เป็นยา ปราชญ์โบราณของคนอีสานใส่ตัวนี้เป็นยาถอนพิษไข้เห็นเขาว่า